ทำไมดีไซน์แรกเริ่มของอุลตร้าแมนถึงไม่มี Color Timer แต่ตอนที่ถ่ายทำจริงๆอ่ะดันมี Color Timer ซะงั้น ก็ต้องย้อนกลับไปตอนช่วงที่ออกแบบตอนแรกคุณโทรุนาริตะมีความตั้งใจที่จะให้อุลตร้าแมนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตจากอวกาศที่บริสุทธิ์ดีไซน์แรกๆ ก็จะเน้นความเรียบง่ายเป็นหลักคุมโทนด้วยสีแดงและสีเงินเรียบๆไม่มีปุ่ม Color Timer ซึ่งดีไซน์เนี่ยชินอุลตร้าแมนก็เอามาต่อยอดด้วยนะครับนะเพื่อเน้นความเป็นเอเลี่ยนแบบล้วนๆเลย แล้วทำไม Color Timer ถึงเกิดขึ้นมาล่ะ เหตุผลก็เป็นด้าน production ซะส่วนใหญ่ ฝั่ง production นะครับต้องการที่จะลดความเก่งของอุลตร้าแมนนะครับแล้วก็เพิ่มความลุ้นระทึกเข้าไป เพื่อไม่ให้อุลตร้าแมนนะครับดูเก่งเกินไป ถ้าไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยครับ เดี๋ยวจะไม่ลุ้นเอา ก็เลยเกิดไอเดีย 3 นาทีแห่งความตึงเครียดนะครับหรือ Color Timer ขึ้นมา แล้วก็จะเพิ่มรอข้อมูลเข้าไปนะครับว่าอากาศบนโลกเนี่ยเป็นมลพิษต่ออุลตร้าแมนเป็นอย่างมากทำให้อุลตร้าแมนเนี่ยสามารถใช้พลังอยู่บนโลกได้แค่ 3 นาทีเท่านั้น แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลหลักๆเลยนะครับก็คือเพื่อไม่ให้ต้นทุนในการทำ Special Effect สูงจนเกินไป แล้วก็ยังมีทฤษฎีที่แฟนๆนั้นตั้งขึ้นมาอีก ชุดยางอาจจะร้อนเกินไปหรือเปล่านักแสดงเกือบเป็นลมบ่อยหลายครั้งนะครับ Color Timer ก็เลยถูกใช้เป็นข้ออ้างในเนื้อเรื่องว่าทำไมต้องต่อสู้ให้จบภายใน 3 นาทีนะครับเพื่อไม่ให้ถ่ายซีนต่อสู้ลากยาวจนเกินไปนั่นเองนะครับในส่วนนี้ก็ฟังดูค่อนข้างที่จะ make sense พอสมควร